สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องผิดชาติผิดภพหวนรักจอมมาร เป็นของสำนักพิมพ์แจ่มใสนะครับเรื่องนี้มีด้วยกันทั้งหมด 5 เล่มจบนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยออกมาแล้ว 2 เล่มนะครับผมซึ่งราคาต่อปกมันจะอยู่ที่เล่มละ 469 บาทนะครับผม สำหรับเรื่องผิดชาติผิดภพหวนรักจอมมารมันจะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่มีชื่อว่าชุยเสียวเสี่ยวตัวของชุยเสียวเสี่ยวเธอเป็นเจ้าสำนักยันในอดีตเนี่ยเธอเคยเป็นพวกหลอกลวงเป็นพวกลักล้วงมาก่อนเธออยู่กับพ่อบุญธรรมที่ซื้อเธอมานะครับเป็นพวกกลุ่มโจรใช่ไหมเอาเธอมาเลี้ยงไว้เพราะว่าเธอมีปมที่โดนแม่ขายมาแล้วก็ได้พ่อบุญธรรมเนี่ยช่วยเหลือจากกลุ่มพ่อค้าทาสอะไรประมาณนั้นนะมันก็ทำให้เธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายแล้วตัวอาจารย์เจ้าสำนักยันเนี่ยที่ได้ตัวเธอมาช่วยเหลือเธอมาก็ได้ทำการกล่อมเกลาเธอให้กลายเป็นคนดีแต่ว่าเธอก็ยังคงมีความกระล่อมปิ้นป้อนของพวก18มงกุฎอยู่อันนี้คือลักษณะของนางเอกพอเธอเป็นเจ้าสำนักยันปุ๊บพอเธอมาเป็นเจ้าสำนักยันปุ๊บเธอต้องรับผิดชอบลูกศิษย์ใช่ไหมแต่ทีนี้เธอต้องเผชิญหน้ากับเจ้าสำนักกระบี่อันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินซึ่งกำลังปราบปีศาจอยู่และในระหว่างปราบปีศาจนั่นเองมันจะมีลูกแก้วของจอมมารลูกหนึ่งเนี่ยมาอยู่ที่ตัวเธอก็คือว่ามันแอบติดตามเธอมาโดยที่ไม่มีใครรู้แล้วก็พุ่งเข้ามาในตัวเธอ
มันก็เลยทำให้เจ้าสำนักกระบี่ที่ต้องการลูกแก้วของจอมมารใช้ในการดับพิษขอเธอแต่งงาน
แต่ว่านางเอกกลับปฏิเสธ
มันก็เป็นการฉุดรั้งอีโก้ของเจ้าสำนักกระบี่ให้อยากจะครอบครองเธอให้มากขึ้นนะครับแต่ก็เป็นอีโก้อย่างหนึ่งนะที่จะจับตัวเธอซึ่งในระหว่างการจับตัวเธอเนี่ยมันทำให้เธอย้อนอดีตไปเมื่อ200ปีที่แล้วไปหาจอมมารซึ่งเป็นเจ้าของลูกแก้วซึ่งมีชื่อว่าเว่ยเจียตัวของเว่ยเจียเป็นจอมมารเมื่อ200ปีที่แล้วซึ่งอดีตของเขานะครับเป็นคนธรรมดาที่เป็นลูกขึ้นมารแม่เขาเป็นมารตัณหาพ่อเขาเป็นตระกูลเว่ยเป็นตระกูลปราบปีศาจแต่ทีเนี้ยพอผ่านไป200ปีเนี่ยคนคนนี้กลายเป็นมารใช่ไหมแล้วก็โดนเจ้าสำนักกระบี่ฆ่าซึ่งเจ้าสำนักกระบี่เนี่ยก็คือลูกศิษย์ที่ปลอมตัวเข้ามาแล้วก็ขโมยพลังขโมยทุกสิ่งทุกอย่างไปคือจอมมารคนนี้ล้มล้างตระกูลของเจ้าสำนักกระบี่มันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งปลอมตัวเป็นลูกศิษย์แล้วมาฆ่าซึ่งจอมมารนี้จะมีลูกศิษย์อีกคนหนึ่งก็คือเป็นเจ้าสำนักยันก็คือเป็นอาจารย์ของนางเอกพอนางเอกย้อนเวลากลับมาปุ๊บเธอก็มาเจอจอมมารพอดีเธอก็สับสนว่าทำไมสถานที่นี้มันควรจะเป็นที่รกร้างทำไมกลายเป็นป่าเขียวชอุ่มก็เลยรู้ว่าเธอย้อนอดีตมา200ปีที่แล้วและก็ได้เจอตัวของเจ้าสำนักกระบี่หรือตัวของ
ฉินหลินเซียวด้วย
เขาก็โดนย้อนเวลามาเหมือนกันเพียงแต่ว่าสิ่งที่ย้อนมาเนี่ยเป็นแค่ร่างแยกหรือเป็นวิญญาณบางส่วนซึ่งตัวของฉินหลินเสี่ยวพอย้อนเวลากลับมาปุ๊บก็ต้องการที่จะช่วงชิงทุกอย่างของจอมมารต้องการชิงโชควาสนาหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้จอมมารเก่งขึ้นเนี่ยเขาต้องการจะชิงแต่ทีนี้มันจะเกิดเหตุผิดพลาดเกิดขึ้นก็คือว่าตัวของนางเอกที่ย้อนเวลามาเนี่ยมาขัดขวางเข้าพอดีเช่นจอมมารจะต้องโดนพิษงูทำให้กลายเป็นพวกกระหายเลือดกลายเป็นพวกฆ่าคนไม่เลือกหน้ามีร่างกายคล้ายกับเป็นเกล็ดงูนางเอกก็มาโดนพิษงูแทนตอนไปช่วยเผ่าจิ้งจอกมันจะมีองค์หญิงเผ่าจิ้งจอกคนหนึ่งใช่ไหมซึ่งพระเอกหรือจอมมารนะครับพระเอกนี่คือจอมมารที่ชื่อเว่ยเจียนะซึ่งเว่ยเจียเคยช่วยไว้ ก็ปรากฏว่าตัวของเจ้าสำนักกระบี่ฉินหลิงเซียวมาช่วยไว้แทน แล้วก็มาสวมรอยทำให้องค์หญิงของเผ่าจิ้งจอกเนี่ยหลงรัก แต่ด้วยการจับพลัดจับผลูใช่ไหมมันก็ทำให้ทุกอย่างดำเนินเข้าตามกฎเกณฑ์ก็คือ ตัวของนางเอกกับพระเอกก็ได้ช่วยเหลือเผ่าจิ้งจอกไว้ทำให้ได้กระบี่วิเศษมาทำให้ชนเผ่าจิ้งจอกกลับมาเป็นทาสนางเอกก็คือยอมติดตามนางเอกแทน แล้วพอไปเมืองต่อไปปุ๊บไอเมืองต่อไปใช่ไหมมันจะมีเหตุการณ์ที่แม่ของพระเอกต้องตายนางเอกก็เข้าไปขัดขวางทำให้แม่ของพระเอกเนี่ยไม่ต้องเสียชีวิต แต่ทีเนี้ยที่เมืองนี้ในภพก่อนเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือ เหตุการณ์ที่พระเอกฆ่าผู้คนมากมายที่มาให้หมอปีศาจรักษา เพราะว่าตอนที่พระเอกได้กระบี่มาจะโดนสายฟ้าของคันสวรรค์ฟาดทำให้แขนขาดต้องมาให้หมอปีศาจรักษา แล้วพระเอกก็จะฆ่าคนมากมาย แต่พอมาเป็นยุคนี้ใช่ไหมคนที่โดนสายฟ้าฟาดกับเป็นนางเอก แต่ว่ายังดีที่พระเอกมาแบ่งเบาไปทำให้แขนเธอได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ถึงกับขาด พอมาให้หมอปีศาจรักษา ปรากฏว่าคนที่ฆ่าผู้คนเนี่ยเป็นหมอปีศาจ ตรงนี้มันก็มีการกลับกันนางเอกก็แก้ความเข้าใจทุกคนทำให้พระเอกไม่ต้องโดนตาหน้าว่าเป็นจอมมารที่ฆ่าคน แต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือ ท่านอ๋องซึ่งปกครองเมืองเนี้ยใช้วิชามานะครับต้องการที่จะให้ทุกคนเป็นทาสมีการใส่หนอนคุณใส่ในร่างผู้คน มันก็เลยทำให้นางเอกนะครับสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติถ้าเกิดเป็นชาติปกติชาติก่อนของนางเอกใช่ไหมตัวท่านอ๋องคนนี้จะสำเร็จกลายเป็นเซียน มันก็เลยทำให้นางเอกสงสัยว่าท่านอ๋องที่ควรจะเป็นคนดีทำไมกลายเป็นคนเลวไปได้ เธอก็เลยทำการสืบ แล้วก็มีการติดต่อกับตระกูลปราบปีศาจตระกูลเว่ยมันเลยทำให้รู้ว่าคนทรยศของตระกูลเว่ยได้ขโมยของสิ่งหนึ่งเป็นบันทึกเป็นตายมาให้ท่านอ๋อง มันเลยทำให้ท่านอ๋องรู้ถึงอนาคตของพระเอก รู้ว่าพระเอกจะได้สำเร็จเป็นเซียน เขาจะต้องเผชิญกับ1,007ประการ แล้วสุดท้ายก็จะโดนเจ้านักกระบี่ฉินหลินเซียวฆ่า แล้วเขาก็จะสามารถชิงวาสนาเซียนได้ทำให้ท่านอ๋องกลายเป็นเซียน แต่ทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมดเลย เพราะการปรากฏตัวของนางเอก แล้วพอท่านอ๋องรู้ว่านางเอกเนี่ยกำลังจะกลายเป็นมารแทน เขาก็เลยคิดที่จะใช้นางเอกสวมรอยแทนพระเอก ตรงนี้นะครับ เรื่องราวมันจะประมาณนี้ แล้วเนี่ยมันก็จะมีปริศนาอื่นนะครับที่เพิ่มเข้ามาจากที่นางเอกรับรู้ก็คือว่าจริง ๆ แล้วใช่ไหมพ่อของฉินหลินเซียวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนชั่ว ซึ่งในชาติที่แล้วในภพก่อนเนี่ยเขาจะเสียชีวิตไปเลย โดยที่โดนพระเอกฆ่าทำให้ฉินหลินเซียวมาแก้แค้น แต่พอมาในชาตินี้นางเอกกับพระเอกสามารถสืบได้ว่าจริงๆ แล้วพ่อของฉินหลินเซียว ซึ่งเป็นเจ้าสำนักในสี่สำนักใหญ่ใช่ไหมจริงๆ แล้วเป็นลูกน้องของท่านอ๋อง ร่วมมือกับท่านอ๋องในการปกครองสี่สำนักใหญ่พูดง่ายๆคือต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงราชวงศ์อะไรประมาณนี้เพราะถ้าเกิดเป็นในชาติปกติเนี่ยหรือภพที่นางเอกมาใช่ไหมท่านอ๋องคนนี้ก็จะให้ลูกขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้วตนเองก็จะเป็นเหมือนกับเป็นผู้ปกครองอยู่ในเงาหลังอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวของฉินหลินเซียวที่พยายามก็ลอกก็ติดพยายามติดตามนางเอกพยายามที่จะชิงลูกแก้วพยายามที่จะชิงวาสนาของพระเอกก็เริ่มรับรู้ความเป็นจริงว่าพ่อของตนเนี่ยน่าจะมีปัญหา เพียงแต่เขาก็ไม่กล้าปักใจเชื่อเพราะอีกฝ่ายเป็นพ่อของตนนะครับเนื้อเรื่องใน2เล่มมันก็จะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องผิดชาติผิดภพหวนรักจอมมาร ซึ่งสำหรับเรื่องผิดชาติผิดภพหวนรักจอมมารนะครับต้องบอกก่อนว่าพอเห็นชื่อนักเขียนปุ๊บผมก็อยากอ่านทันทีไม่ต้องรอให้ใครบอกนะครับเพราะนักเขียนท่านนี้เป็นนักเขียนที่ผมชอบอันดับหนึ่งในตอนนี้เลยก็ว่าได้ผลงานที่ดังๆของนักเขียนท่านนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันอยู่ก็คือซ่อนรักชัยลับหรือเรื่องล่าสุดที่เพิ่งอ่านไปก็คือเชิดรักมังกรซ่อนเงาหงฟูมฟักจอมราชันซ่อนกลิ่นวาสนาคนเขาเกิดใหม่คือฐานะเดิมพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างประทับใจในคนเขียนคนนี้ใช่ไหมแล้วก็รู้ว่าถ้ามาแนวคนเขียนคนนี้ครับถึงแม้ว่ามันจะธรรมดานะครับแต่มันต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่นอนซึ่งมาในเรื่องนี้นะครับมันก็โอเคนะพออ่านเรื่องนี้ใช่ไหมเราก็เริ่มรับรู้ว่าความเป็นจริงกับประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้เนี่ยไม่เหมือนกันถ้าเป็นประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้จะบันทึกว่าพระเอกเป็นคนเลวเป็นคนชั่วแต่พอนางเอกย้อนเวลากลับมาปุ๊บถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วนะครับทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันพระเอกโดนใส่ร้ายหมดเลยเขานะครับเป็นคนดีอาจจะมีนิสัยขี้เล่นหรือกระล่อนนิดหน่อยนะตรงนี้มันก็เลยทำให้ได้รสชาติที่แตกต่างก็คือพระเอกอาจจะเป็นคนที่ปากร้ายแต่ใจดียียวนกวนตีนแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีไม่ได้ทำอะไรผิดชั่วร้ายอย่างที่ประวัติศาสตร์จารึกไว้แล้วพอสืบลึกเข้าไปมันก็จะรู้ว่ามีเบื้องหลังเกิดขึ้นมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังเป็นท่านอ๋องคนหนึ่งซึ่งท่านอ๋องคนนี้ต่อไปก็จะมีบทบาทเพิ่มขึ้นมันก็เลยทำให้เราเริ่มรู้แล้วว่าตัวร้ายตัวจริงนะครับที่ตอนแรกคิดว่าจะเป็นเจ้าสำนักกระบี่เนี่ยผมก็เริ่มลังเลว่าจะใช่หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นท่านอ๋องอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าท่านอ๋องนะครับจะมีบทบาทมากแค่ไหนนี่ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเรื่องนี้มัน5เล่มจบแล้วผมอ่านได้แค่2เล่มเองเล่มต่อไปก็ต้องรอไปก่อนนะมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ลุ้นและสนุกและอยากอ่านต่อพอคร่าวๆของเรื่องนี้มันก็คือนางเอกย้อนเวลากลับมาในอดีตมาจะกลายเป็นจอมมารแทนและจอมมารก็มารักนางเอกพูดง่ายคือพระเอกคือจอมมารมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ครับมันมีโมเมนต์นะครับความรักระหว่างพระเอกกับนางเอกต้องบอกก่อนว่าตัวของนางเอกนะเรื่องนี้นางเอกค่อนข้างเด่นนะแล้วไม่ได้เด่นแบบหลายเรื่องนะก็คือว่าตกอยู่ในอุ้งมือพระเอกคือเรื่องนี้ถึงแม้ว่านางเอกจะตกอยู่ในอุ้งมือพระเอกในระดับหนึ่งแต่ว่าในช่วง2เล่มแรกนะครับเธอยังมีการเอาตัวรอดมีสติปัญญามีไหวพริบมีพวกเอาตัวรอดเก่งถึงแม้ว่านางเอกจะสู้ไม่เก่งนะคือฝีมือของนางเอกจะค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากประสบการณ์หรือจากปาฏิหาริย์ที่ได้มาแต่ว่ายังเทียบพระเอกไม่ได้พระเอกเนี่ยเป็นอัจฉริยะต้องบอกคำนี้เลยว่าอะไรที่พระเอกเห็นป่านตาปุ๊บพระเอกสามารถเรียนรู้และใช้ได้เร็วในขณะที่นางเอกมีการฝึกฝนแม้โชคดีจะได้ลมปราณอะไรมากมายมาก็ตามใช่ไหมมันก็ทำให้เธอครับต้องใช้เวลาฝึกฝนทำให้เวลาทำความเข้าใจแต่นางเอกก็มีส่วนโกงส่วนโกงของนางเอกก็คือนางเอกรู้อนาคตเพราะว่าอาจารย์ของนางเอกซึ่งเป็นเจ้าสำนักยันใช่ไหมได้บันทึกเรื่องราวต่างๆไว้ บันทึกถึงกระบวนท่าต่อสู้ของนักต่างๆบันทึกถึงจุดอ่อนของวิชาต่างๆไว้ซึ่งนางเอกก็ใช้ตรงนี้แล้วก็มาถ่ายทอดให้พระเอกบางอย่างก็ถ่ายทอดให้ต้องใช้คำนี้ดีกว่าบางอย่างเธอก็อุบไว้ก่อนมันก็เลยทำให้นางเอกนะครับค่อนข้างจะมีพัฒนาการรู้อนาคตได้ระดับหนึ่งแต่ว่าอนาคตมันก็บิดเบือนมันก็ทำให้นางเอกมีความรู้สึกมันขัดแย้งกันในสถานการณ์นี้มันจะเอาตัวรอดยังไงแล้วเธอก็รับรู้ว่าไม่ว่าเธอพยายามจะเปลี่ยนแปลงอนาคตยังไงก็ตามพยายามไปช่วยเหลือใครก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเดินเข้าสู่รูปรอยเดิมและการเปลี่ยนแปลงอนาคตของเธอเนี่ยมันทำให้เธอโดนทันสวรรค์ด้วยตรงเนี้ยมันก็จะมีหลายฉากที่นางเอกลังเลว่าเฮ้ยจะปล่อยพระเอกไปดีหรือเปล่า ปล่อยให้เขากลายเป็นจอมมารไปส่วนเธอก็เอาตัวรอดชิวๆไปแต่อีกใจหนึ่งเธอก็มีความรู้สึกว่าเธอทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะเหมือนกับหลอกใช้พระเอกเพราะว่าการที่นางเอกจะกลับไปอีก200ปีข้างหน้าได้มันต้องอาศัยพระเอกช่วยต้องอาศัยพระเอกไปเอาเทวรูปองค์หนึ่งมาก่อนถ้าเกิดเขากลายเป็นจอมมารเขาโดนฆ่าตายไปก่อนนี่ใช่ไหมมันอาจจะทำให้ผิดแผนนางเอกก็ยังลังเลอยู่นะครับว่าจะทอดทิ้งพระเอกหรือเปล่าหรือจะช่วยพระเอกหรือเปล่านี่คือความลังเลของนางเอกมันก็เลยทำให้นางเอกต้องเกาะติดพระเอกแน่นอนว่ามันก็จะมีหลายเหตุการณ์ที่นางเอกจับพลัดจับผลูมาอยู่กับพระเอกเช่นตอนที่มาเจอเจ้าสำนักกระบี่หลินฉินเซียวใช่ไหมเขาเห็นนางเอกอยู่กับพระเอกปุ๊บก็ต้องการจะเอาโซ่เนี่ยรัดแขนนางเอกกลับไปกับตนแต่คล้องผิดพลาดทำให้คล้องพระเอกกับนางเอกไว้มันก็เลยทำให้พระเอกกับนางเอกตัวติดกันอยู่ในช่วงหนึ่งก่อนที่จะโดนทันสวรรค์ผ่ามาทำให้โซ่มันขาดถึงได้รอดตายทั้งคู่และนอกจากรอดตายแล้วโซ่มันก็ขาดด้วยมันก็เลยทำให้ทั้งสองเนี่ยไม่ต้องอยู่ติดกันอีกแต่ก็ยังไปไปมาๆเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีฉากที่นางเอกหยอดล้อพระเอกแล้วก็รับพระเอกเป็นศิษย์พระเอกก็เห็นนางเอกก็เลยยอมเป็นศิษย์เพราะว่าตัวของพระเอกจะมีปมก็คือเขาเป็นลูกครึ่งมารก็คือแม่เขาเป็นมารตัณหามันก็ไม่มีใครกล้ารับเขาเป็นศิษย์พอเห็นนางเอกมารับเขาเป็นศิษย์นางเอกจะอายุน้อยกว่าใช่ไหมพระเอกก็เลยโอเคกลับไปอาจารย์คิดว่าพอมีคนมาหาเรื่องนางเอกจะทอดทิ้งแต่ปรากฏว่านางเอกไม่ทอดทิ้งตรงนี้มันก็เลยทำให้พระเอกมองดูสนใจนางเอกตัวของพระเอกนะเป็นลักษณะของจอมยุทธเป็นคนที่ไม่สนใจกฎระเบียบเนื่องจากเขาไม่มีอาจารย์ครูพักรักจำก็คือจุดเด่นของพระเอกเขาเป็นคนที่เก่งกาจเป็นคนที่มีพรสวรรค์แต่ไม่มีอาจารย์สอนเขาเห็นวิชาอะไรเขาก็เรียนรู้ด้วยตัวเองจนกระทั่งได้มาเจอนางเอกแล้วนางเอกก็เริ่มบอกวิชาที่เขาคิดขึ้นมาได้พูดง่ายคือเอาวิชาของพระเอกมาสอนพระเอกอีกทีนึงมันก็เลยทำให้พระเอกเข้าใจง่ายขึ้นเรียนรู้เร็วขึ้นซึ่งในชาติที่แล้วเนี่ยกว่าพระเอกจะได้วิชาพวกนี้มาก็คือเขาจะต้องทนความเจ็บปวดจากพิษงูบ้างทนความเจ็บปวดจากอาการกำเริบอะไรพวกนี้บ้างโดนโจมตีอะไรพวกนี้บ้างใช่ไหมแล้วไปแอบดูอะไรพวกนี้แม่แต่พอนางเอกมาสอนปุ๊บมันก็เลยทำให้เขาเก่งเร็วขึ้นแล้วเขาก็เก่งเร็วกว่านางเอกมันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกกับนางเอกนะครับมันผูกพันกันไปเรื่อยเดินทางไปด้วยกันในทีมเนี่ยมันก็จะมีอีก2คนคนหนึ่งก็เป็นอาจารย์ของนางเอกก็คือเป็นเจ้าสำนักยันซึ่งเป็นในวัยหนุ่มนางเอกก็ต้องหลอกให้พระเอกมาช่วยเหลือเพื่อจะรับเจ้าสำนักยันคนนี้เป็นศิษย์ให้ได้อีกคนนึงก็คือจิ้งจอกองค์หญิงจิ้งจอกเนื่องจากไปช่วยทันสวรรค์ช่วยเผาจิ้งจอกไว้ทำให้แม่บังคับให้ตัวองค์หญิงจิ้งจอกต้องมาเป็นทาสนางเอกซึ่งองค์หญิงจิ้งจอกก็ไม่ยอมเพราะว่าองค์หญิงจิ้งจอกเนี่ยเป็นหลงรักเจ้าสำนักกระบี่ก็คิดว่าพอทั้งคู่เป็นศัตรูกันใช่ไหมมันก็จะเป็นปัญหาระหว่างความรักของเธอแต่พอเริ่มอยู่ใกล้ๆกันปรากฏว่าตัวของเจ้าสำนักกระบี่เนี่ยก็จะสนใจนางเอกมันก็เลยทำให้จิ้งจอกนะครับเริ่มจะไม่สนใจเจ้าสำนักกระบี่แล้วประกอบกับใกล้ชิดอาจารย์นางเอกพูดง่ายคืออาจารย์นางเอกเนี่ยเป็นคนที่เป็นหมอให้แม่ก็จะมีเงินเป็นคนที่ support การกินทุกคนพูดง่ายคือจิ้งจอกเนี่ยอยากได้อะไรอาจารย์จะซื้อให้ประมาณนี้เพราะว่าเป็นจิ้งจอกเป็นองค์หญิงเผ่าจิ้งจอกเนี่ยไม่รู้จักโลกอยากได้อะไรก็หยิบหยิบหยิบตัวอาจารย์ก็จ่ายตังค์เพราะว่าถ้าเกิดไม่จ่ายเนี่ยจะโดนชาวบ้านประชาทัณฑ์อะไรประมาณนี้แม่มันก็ทำให้เกิดความสนิทสนมคู่นี้กลายน่าจะเป็นคู่รองไปนะครับตรงนี้มันก็จะมี moment ตรงนี้มันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยมี4คน ต้องร่วมผจญภัยกันปราบปีศาจไขความลับของท่านอ๋องอะไรประมาณนี้ที่ต้องการวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งกลายเป็นเซียนสำหรับความรักของพระเอกกับนางเอกนะครับต้องบอกก่อนว่าจากที่อ่านมา2เล่มนะตอนแรกนางเอกเนี่ยรู้สึกสงสารพระเอกที่ว่าเขาไม่มีอาจารย์แล้วก็เป็นกำพร้าเหมือนกับเธอคือพ่อแม่เสียชีวิตแม่ไม่ดูแลอะไรประมาณนี้นี่คือตัวของพระเอกก็คือพ่อเสียชีวิตเพราะว่าต้องยอมรับผิดแล้วฆ่าตัวตายแม่ก็หนีหายไปเพื่อต้องการจะแก้แค้นทิ้งพระเอกไว้ตรงนี้มันตรงกับนางเอกก็คือนางเอกก็กำพร้าพ่อแม่เหมือนกันเพราะว่าตอนที่เธอเกิดพ่อเสียชีวิตผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเธอมีชะตา10สูญเสียคือพ่อแม่อาจารย์สามีพวกนี้จะตายมันเป็นชะตากรรมของนางเอกแล้วนางเอกเป็นคนที่เกิดในธาตุอินที่รุนแรงเลือดของเธอมีคุณสมบัติพิเศษในการชำระปราณของพระเอกก็คือลูกแก้วปีศาจซึ่งเป็นลูกแก้วของพระเอกเนี่ยที่มาอยู่ในร่างเธอมันก็จะโดนเลือดของเธอชำระล้างแต่ว่าเวลาที่มันออกฤทธิ์ใช่ไหมมันก็ทำให้นางเอกเจ็บปวดก็มีหลายครั้งที่พระเอกต้องช่วยเหลือซึ่งฉากที่เด็ดที่สุดที่พระเอกช่วยเหลือนางเอกก็คือการมอบลูกกลอนทองให้โดยการถ่ายทอดทางปากก็จะมีหลายครั้งที่ นางเอกต้องการที่จะถ่ายทอดคืนเพราะว่าตอนนั้นนางเอกกลายเป็นมารพูดง่ายๆคือโดนไอมาแล้วกลายเป็นมารใช่ไหมพระเอกก็เลยต้องใช้ลูกกลอนทองเพื่อช่วยเหลือเธอโดยการถ่ายทอดทางปากที่ผมบอกไปแล้วมันก็จะมีหลายฉากที่นางเอกพยายามคืนก็ต้องการจูบคืนใช่ไหมปรากฏว่าพระเอกก็จูบเพลินแล้วก็บอกลืมดูดคืนกลับมาจนกระทั่งนางเอกต้องถือกระบี่บังคับให้เขาดูดคืนกลับไปประมาณนี้ใช่ไหมมันก็จะมีโมเมนต์ประมาณนี้นะครับผมที่เป็นฉาก love scene ของพระเอกกับนางเอกก่อนที่นางเอกจะมารู้ความเป็นจริงทีหลังว่าจริงๆแล้วนะครับวิธีการเอาลูกกลอนทองคืนเนี่ยมันมีหลายวิธีไม่จำเป็นต้องวิธีการจูบเท่านั้นพูดง่ายๆคือนางเอกโดนพระเอกหลอกอันนี้มันเป็นความกระล่อนของพระเอกก็คือพระเอกจะเป็นคนเจ้าชู้แต่เจ้าชู้กับนางเอกเป็นคนกระล่อนปิ้นป้อนเป็นคนที่ไม่เชื่อถือคนแต่พอได้รับทราบความจริงใจจากนางเอกเขาก็มอบความจริงใจให้กับนางเอกก็มีการเคืองมีการโกรธมาเวลานางเอกทอดทิ้งอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นหนักของพระเอกตัวนางเอกเนี่ยบอกแล้วไงว่าตอนแรกก็สงสารพระเอกแต่ว่าพอเจอพระเอกหยอกเรื่อยๆเป็นหมาหยอกไก่ใช่ไหมเธอก็เผลอใจไปเรื่อยแล้วก็รู้สึกสงสารเผลอใจนะครับพูดง่ายคือเขามาจีบเรื่อยๆนะครับจีบแบบที่เล่นที่จริงใช่ไหมมันก็ทำให้เอกเผลอใจห่วงหาอาทรสำนึกผิดความรู้สึกหลายๆอย่างครับมันหลอมรวมกันทำให้นางเอกเผลอรักพระเอกเพียงแต่ว่ายังไม่รู้ตัวแน่นอนว่าพระเอกรักนางเอกเพียงแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้บอกมานะครับเพียงแต่เราอ่านเราก็รู้แล้วไงว่านางเอกรักพระเอกนะครับรักแบบไม่รู้ตัวส่วนพระเอกก็รักนางเอกเพียงแต่ว่าปากยังไม่ยอมรับยังไม่บอกนางเอกประมาณนี้ครับนี่คือความรักของทั้งคู่นะมันจะเป็นโมเมนต์ประมาณนี้และเรื่องนี้ก็บอกไงว่านักเขียนท่านนี้นะครับมันก็จะมีสีสันนะครับทำให้เรื่องนี้อ่านสนุกชวนหัวเราะนะมันจะมีหลายเรื่องครับทำให้เราอ่านนะครับมันเป็นเรื่องที่อ่านสนุกตลกเรื่องไหลนะตัวประกอบหลายๆตัวเนี่ยมันมีสีสันไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นางเอกจิ้งจอกน้อยหรือแม้กระทั่งอย่างตัวเจ้านักกระบี่ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ยังฟันธงไม่ได้ครับว่าจะเป็นตัวดีตัวเลวเพราะว่าต้องดูกันต่อไปเพราะว่าพอเขาย้อนกลับมาใช่ไหมถึงแม้ว่าจะเป็นร่างแยกที่ย้อนกลับมาก็ตามแต่มันยังฟันธงไม่ได้ว่าเขาดีเลวเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นคนหนึ่งที่โดนหลอกก็คือคนที่หลอกก็คือท่านอ๋องอันนี้ครับน่าจะเป็นบอสซึ่งไม่รู้ว่าบอสตัวนี้มันจะอยู่ยืดยาวไปแค่ไหนแล้วจะไปเปลี่ยนเป็นเจ้านักกระบี่เป็นบอสหลักหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้มันก็ทำให้เรื่องนี้ครับได้อ่านและได้ลุ้นต่อไป สำหรับเรื่องผิดชาติผิดภพหวนรักจอมมาร
ซึ่งถ้าเกิดใครชอบแนวเทพเซียนเรื่องนี้ก็เป็นแนวเทพเซียนเหมือนกับเรื่องอาจารย์มารหวนภพซึ่งเป็นของนักเขียนท่านเดียวกัน มันก็มีความสนุกและความน่าสนใจในโลกทัศน์เทพเซียนของนักเขียนท่านนี้ที่เคยสร้างขึ้นมา ซึ่งในเรื่องนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมีความสนุกและความน่าสนใจมากกว่าเรื่องเดิมแค่ไหน
สำนวนภาษาอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นแจ่มใสเป็นมากกว่ารักเนี่ยคงไม่ต้องพูดกันคือกองบรรณาธิการเนี่ยเขาเกามาอย่างดีเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณอ่านนิยายจีนยุคนี้นิยายรักนะครับคุณก็คุ้นชินอยู่แล้วเพราะเป็น1ใน 3-4 สำนักพิมพ์มาตรฐานนะมันก็เลยทำให้เราอ่านได้ลื่นไหลคำผิดไม่มีให้เห็นเรียกได้ว่าไม่มีความรู้สึกหงุดหงิดกวนใจกับคำผิดแน่นอนสำนวนภาษาแปลมาได้อย่างสะหลวยเข้าใจได้ง่ายเรียกได้ว่าคุณจะไม่หงุดหงิดกวนใจกับคำผิดและก็สำนวนภาษาที่อ่านงงๆแน่นอนนะครับอันนี้เป็นมาตรฐานของสำนักพิมพ์นี้บอกได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ผมให้แรง A บวกนะครับผมสำหรับเรื่องผิดชาติผิดภพหวนรักจอมมาร สำหรับเรื่องผิดชาติผิดภพหวนรักจอมมารถ้าเกิดใครอยากได้นิยายแนวเทพเซียนและมั่นใจในฝีมือนักเขียนอย่างขวงซั่งจยาขวงนะครับผมว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนางเอกเป็นคนฉลาดเอาตัวรอดเก่ง
แต่โชคร้ายราวกับเป็นตัวซวยมาเกิด
พระเอกเป็นพวกกระล่อนปิ้นป้อนหมาหยอกไก่จีบนางเอกแบบทีเล่นทีจริงมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ครับมีโมเมนต์ความน่ารักกุ๊กกิ๊กของคู่นี้นะมีการต่อสู้แนวเทพเซียนย้อนเวลากลับมาเนื้อเรื่องมีปริศนาชวนติดตามตัวละครหลากหลายทำให้น่าหลงไหลนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผมสวัสดีครับ